คือล่าสุดเนี่ยผมได้มีโอกาสได้ลองใช้หูฟัง Studio Monitor ตัวหนึ่งนะครับ นั่นคือ Sony MDR MV วัน ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าหลังจากที่ลองใช้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ ถ้าพูดถึงหูฟังสตูดิโอของ Sony เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าแบบโอ้โหมันมีตำนานเยอะแยะมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไอตัว MDR ซี ดี เก้าร้อย เอส ที อะไรตัวนั้นนะครับ ซึ่งเราจะเห็นในรายการร้องเพลงในสตูดิโอญี่ปุ่นแบบโอ้ยเยอะเยอะมากนะครับ ในรายการ The First Take อ่ะก็มีนะโอ้โหแบบเห็นเยอะเลยนะครับ ล่าสุด ซี ดี กันทีก็ไปร้องในรายการนี้ด้วยนะ แล้วก็ใช้หูฟังอันนี้ด้วยไปดูกันได้นะครับรวมถึงก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้ทำเกี่ยวกับหูฟังมอนิเตอร์ของ Sony ไปแล้วนะครับ แล้วก็เล่าประวัติโอ้เยอะแยะมากมาย มันมีประวัติยาวนานเป็น สามสิบสี่สิบ ปีใช้กันมายาวๆเลยอ่ะซึ่งรวมถึงไอ้ตัวนี้ด้วยอ่า MDR เจ็ดห้าศูนย์หก ตัวนี้ซึ่งผมมีคลิปนะผมมีคลิปพูดถึงเจ้าตัวนี้อยู่นะครับก็ไปลองฟังตรงนั้นได้นะครับไปลองดูตัวนี้ได้นะครับรวมไปถึงตัวนี้นะตัวนี้เป็นตัวหูฟังสตูดิโอตัวใหม่จาก Sony นะครับ คือ Sony MDR MV วัน นะครับ เป็นหูฟังสตูดิโอแบบ Open Back นะครับ ผมบอกราคาก่อนเลยนะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งราคาสูงอยู่นะ แน่นอนว่าราคาขนาดนี้นะครับ มันจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนหรอกนะ ยกเว้นว่าคุณมีตังค์แล้วคุณอยากลองอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อันนั้นมันเหนืออยู่เหนือการควบคุมอยู่แล้วเนี่ย <laughs> นะ ตัวเนี้ยมันเป็นหูฟังที่ไม่ได้เหมาะกับทุกคน แค่บอกว่าเป็นหูฟังสตูดิโอเนี่ย แค่นี้ก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคน ไม่ได้เหมาะจะเอาไปใช้งานแบบทั่วไปเท่าไหร่ซึ่งตัวนี้มันจะยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ เพราะว่ามันเป็นหูฟังสตูดิโอแบบ Open Back ก่อนที่เราจะไปดูว่าหูฟัง Open Back Closed Back ต่างกันยังไงนะครับ ฝากนะครับ ฝากช่วยสนับสนุนพวกเรานะครับ หากคุณชอบคอนเทนต์ของ Zoom Camera นะครับ สนับสนุนพวกเราด้วยการซื้อของจาก Zoom นี่แหละนะเราจะได้มีพลังงานนะครับในการทำคลิปออกมาทำความรู้นู่นนี่นั่นทำคอนเทนต์ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะครับร้านกล้องสีชมพูครับผมอันนี้ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะมาเล่าก่อนเลยว่า Open Back คืออะไรนะครับหูฟังธรรมดาทั่วไปที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกัน สาม อันหลักๆนะครับ Open Back นะครับ Closed Back แล้วก็ Semi Open นะครับหูฟังทั่วไปที่เราใช้กันเนี่ยนะครับรวมไปถึงไอ้ตัวนี้ด้วยเจ็ดห้าศูนย์หกตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ Closed Back นะครับก็คือด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นพลาสติกแบบเนี้ยที่ปิดไปเลยนะครับปิดครอบตัว driver ไว้ไว้เลยนะครับก็คือ driver ก็อยู่ข้างในนะครับแล้วก็เป็นพลาสติกข้างหลังก็เป็นแบบคลุมครอบไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับเสียงมันก็จะไม่ได้ถูกเสียงภายนอกเข้ามากวน หรือว่าเสียงในหูฟังเองเนี่ยก็จะไม่ได้ออกไปข้างนอกมากเออประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเหมือนปิดอยู่ในหู เพื่อให้เราได้ยินเสียงแบบชัดเจนนะครับอันนี้คือ Closed Back ข้อดีของ Closed Back ก็คือว่าแน่นอนว่าหูฟัง Studio Monitor เนี่ยเราใช้ในงาน จริงจังนะครับ งาน mix เสียงงานทำเพลงทำเสียงทำดนตรีอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นหูฟังแบบนี้เนี่ยนะครับมันจะโฟกัสได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับมันไม่มีเสียงภายนอกเข้ามานะครับประมาณนี้แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการที่เสียงที่เราได้ยินในหูฟังมอนิเตอร์เนี่ยมันก็จะไม่กระเด็นกระดอนออกไปข้างนอกนะครับมันก็จะไม่ไปเข้ากับไมค์ที่บันทึกอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้พวกหูฟังแบบนี้นะครับพวกบุงพวกเบสพวกเสียงอะไรเงี้ยมันก็จะมีเสียงมวลค่อนข้างแน่นเพราะว่ามันมันปิดครอบอยู่ในหูมันมันมันสะท้อนมันมันสะเทือนกันอยู่ในเนี้ยนะครับแต่ว่าหูฟังแบบนี้เนี่ยใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็จะมีความล้ากันบ้างนะครับอ่าประมาณนี้นะในส่วนของหูฟังเกี่ยวกับ closed back นะครับทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของหูฟังแบบ Open back นะครับ ซึ่งหูฟังตัวที่ผมจะพูดถึงในรีวิวนี้นะครับ ก็คือ Sony MDR MV1 เนี่ย ก็เป็นหูฟังแบบ Open back เหมือนกันนะครับ ลักษณะภายนอกของหูฟัง Open back เนี่ยนะครับ ก็คือว่าด้านหลังเนี่ยนะครับ ไอตัวด้านหลังเนี่ยนะครับที่ปิด driver ไว้เนี่ย มันจะมีรูนะครับให้เสียงอื่นเนี่ยนะครับ เสียง ambient เสียงภายนอกเนี่ยเข้ามาได้ด้วยนะครับ แล้วมันมีข้อดียังไงนะครับ กับการที่สามารถเอาเสียงจากภายนอกเข้ามาได้ เสียงที่คุณได้ฟังเนี่ยนะครับมันจะมีความเที่ยงตรงค่อนข้างสูงนะครับ มันจะคล้ายๆกับเสียงที่คุณได้ยินจากลำโพงจากทุกที่อะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าไอ้หูฟังแบบที่เป็นหูฟังแบบ Open back เนี่ยมันจะมีการสะท้อนในหูเนี่ยน้อยลง มันจะได้ความเที่ยงตรงเหมือนเวลาที่เราฟังเพลงโดยที่ไม่ได้ใส่หูฟังอะไรประมาณนี้นะครับ แต่มันไม่ถึงกับว่าเป็นฟังผ่านลำโพงอะไรเงี้ยนะครับ คือถ้าอย่างลำโพงเนี่ยถ้าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับมันมีเอ็มโบ ambient เนี่ยคือถ้าเรา mix เสียงหรือฟังเสียงจากลำโพงเนี่ยการโฟกัสเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีมาก ยิ่งถ้าเป็นที่ที่มันมีเสียงรบกวนเสียง noise นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทีนี้ไอ้ตัวเนี้ย open back เนี่ยมันได้ยินเสียงจากข้างนอกด้วยได้ยินเสียง ambient ด้วยนะครับมันก็จะเป็นเสียงที่ไม่อุดอู้นะครับไม่อื้ออึงอยู่ในหูนะครับไม่มีการสะท้อนอะไรมากมายนะครับอ่ามันยังโฟกัสได้ เพราะว่ามันอยู่ใกล้หูเรานะครับรวมไปถึงข้อดีเวลาที่ใช้งานของหูฟังแบบนี้ก็คือคุณสามารถที่จะดีดนิ้วไปอ่านะสมมุติว่าคุณเป็นคน mix อยู่ข้างนอกที่อัดอยู่ตรงนู้นอะไรเงี้ยฮะสามารถดีดนิ้วไป หรือว่าสามารถสื่อสารกับคนรอบข้างได้ โดยที่ไม่ต้องถอดหูฟังออกมาอะไรเงี้ยนะครับคุณก็ยังสามารถที่จะได้ยินเสียงรอบข้างได้คุยกันได้ ส่วนเรื่องของเบสเนี่ยมันก็จะมีการกระจายเสียงเบสที่ดีขึ้น เพราะว่ามันสามารถที่จะออกไปข้างนอกได้ แต่ว่ามันจะไม่ได้มีมวลหนักๆแน่น ๆ เหมือนหูฟังแบบ closed back ที่มันปิดอยู่ในหูเราอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้มันมีข้อเสียหรือว่าความเหมาะสมในการใช้งานในรูปแบบไหนบ้างนะครับ แน่นอนว่ามันเอาไว้ฟังเพลง mix เพลงสำหรับคนที่ทำงานในด้านนี้นะครับ ก็แน่นอนว่ามันจะเหมาะอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เหมาะกับการที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ข้างนอกอ่ะไม่ได้ mix เพลง ไม่ได้ทำเพลง ไม่ได้ฟังเพลงอยู่ข้างนอก เพราะว่าเอ่อมันได้ยินเสียง noise ออกมานะครับ อันนี้อาจจะเหมาะกับการที่จะต้องทำงานในห้องอัดที่มี เป็นกิจลักษณะเป็นห้องอัดจริงๆอะไรเงี้ยนะครับเหมาะกับ indoor มากกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันไม่เหมาะกับ outdoor ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าคุณไปนั่งฟังเพลงทั่วไปเรื่อยเงี้ยครับอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยมันก็จะได้ยินเสียงคนเสียงอะไรมาด้วย ถามว่ามันดีไหมในแง่หนึ่งมันก็อาจจะดีนะเอออาจจะแบบเออได้ยินเสียงนู่นนี่นั่น เพื่อที่จะทำให้เออเราไม่ได้รับอันตรายอย่างเช่นเดินข้างถนนอะไรเงี้ยอาจได้ยินเสียงอื่นมาด้วย มันก็เออได้ยินเสียงรถบีบแตรในแง่นั้นมันก็ได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใช้งานมันในลักษณะนั้นเท่าไหร่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสมมติคุณไปนั่งฟังเพลงในรถไฟฟ้า นั่งฟังอยู่เนี่ยคนข้างๆคุณจะได้ยินเสียงเพลงที่คุณเปิดด้วย เออ ซึ่งมันมันแปลก เออ <laughs> มันแปลก คนไม่เข้าใจคิดว่า เอ้ย ไอ้นี่ ไอ้หนุ่มนี่มันเปิดเพลงดังเว้ย เฮ้ย อะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อ่า แล้วก็ทีนี้ในแง่ของการใช้งานในสตูเนี่ย มันอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ต้องใช้ในการอัดเสียงนะครับ อาจจะเป็น อาจจะต้องใช้ตัวอื่น อันนี้อาจจะเป็นสำหรับการ mix มากกว่านะครับ ถ้าคุณไปอัดเสียงเนี่ย ด้วยความที่เสียงมันลอดออกมาได้เนี่ยนะครับมันก็จะไปเข้าไมค์เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมาะแค่ทำการ mix อย่างเดียวครับ ถ้าสมมุติว่านักร้องอยากจะใส่แล้วก็เอาไปร้องเพลงข้างใน เสียงเข้าไมค์ก็อาจจะได้ยินออกมาอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ ส่วนหูฟังแบบ semi open นะครับ อย่าง semi open เนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะนะครับ แต่ว่าก็ประมาณให้เข้าใจว่าคอนเซ็ปต์ก็คือมันก็จะเป็นการผสมระหว่างตัว Open back กับ Closed back ไว้ด้วยกันนะครับ เอาข้อดีของหูฟังทั้งสองแบบมารวมกันนะครับ ก็คือได้เสียงที่เที่ยงตรง ได้ความถี่ที่เที่ยงตรงมากขึ้นนะครับ ได้ในเรื่องของลด noise จากภายนอกมาเพิ่มนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงว่ากับตัดไปหมดนะครับ ดีขึ้นกว่า Open Back อะไรประมาณนี้นะ คือมันก็เป็นครึ่งๆกลางๆระหว่าง Closed กับ Back ก็ยังมีเสียงลอดออกมาหน่อยนึง แต่ไม่ถึงกับ Open Back นะ แต่ถ้าเป็นพวกไมค์คอนเดนเซอร์ที่ความไวเยอะๆเนี่ยก็อาจจะใช้ไม่ได้เหมือนกันเออประมาณนี้นะครับเรื่องของการลด noise เนี่ยก็ลดได้มากกว่า แต่ก็ไม่ถึงกับ Closed Back อ่าประมาณนี้นะ นี่แหละหูฟังที่มันมีอยู่ทั้ง สาม แบบ ทีนี้เราจะมาดูรอบตัวเขานิดนึงนะครับ body เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยวัสดุส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักเนี่ยจะค่อนข้างเบานะครับ แล้วก็ตัว headband เนี่ยนะครับเป็นฟองน้ำนะครับ ซึ่งมีความหนานุ่ม มีความหนามากกว่าตัว เจ็ดห้าศูนย์หก ตัวนี้นะครับ ตอนที่ใส่เนี่ยก็จะไม่ได้รู้สึกถึงการที่มันจะกดหัวอะไรเงี้ยนะครับ ก็ใส่สบายอยู่นะครับ ในส่วนของตัวการปรับระดับนะครับ ก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ สามารถดึงได้ประมาณ สิบ ระดับนะครับ อันนี้ก็ปรับให้ตามสรีระของแต่ละคนนะครับ ทีนี้เราดูในส่วนของพลาสติกด้านหลังที่ครอบตัว driver อยู่เนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็นรูๆใช่ไหมครับ อ่า อันนี้คือเป็นรูปแบบของหูฟัง Open Back นะครับ สามารถที่จะมีเสียงลอดเข้ามาได้นะ ตรงข้างๆนะครับ ใกล้ๆกับตัว ear pad เนี่ยก็จะเป็นยาวๆอย่างเงี้ยนะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับ ทาง Sony เองเขาบอกว่ามีการออกแบบให้มีการควบคุมแรงดันลมที่เข้าออกนู่นนี่นั่นนะครับ เพื่อที่จะให้ได้คุณภาพเสียงที่ยังดีอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัว ear pad เนี่ยก็หนานุ่มดีนะครับ ใส่สบายนะครับ เพียงแต่ว่าวัสดุที่ใช้เนี่ยมันจะเป็นเหมือน เหมือนเป็นผ้านะเหมือนเป็นออกกำมะหยี่กำมะหยี่หน่อยๆนะครับซึ่งไอ้แบบนี้นะครับมันจะไม่เหมาะกับการที่จะเอาไปใช้งานข้างนอกมันจะเหมาะกับการที่ใช้งานในห้องแอร์อะไรเงี้ยนะครับให้มันอากาศเย็นๆอะไรเงี้ยถ้าไม่มีเหงื่อเนี่ยมันก็จะโอเคกว่าถ้ามีเหงื่อเนี่ยมันก็จะไปซับเหงื่อเออตรงนี้นะครับก็อาจจะเกิดความสกปรกได้อะไรประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ออกไปอยู่ข้างนอกเออนะครับอ่ะควรจะอยู่ในห้องแอร์ทำงานใน indoor อะไรเงี้ยฟังเพลงฟังอะไร mix เสียงอะไรเงี้ยอยู่ที่บ้านมากกว่านะครับอยู่ที่สตูดิโออะไรเงี้ยมากกว่านะมากกว่าที่จะออกไปใช้งานข้างนอกส่วนสายที่ให้มานะครับก็สามารถที่จะถอดออกจากตัวหูฟังได้เหมือนเหมาะกับงานสตูดิโออยู่แล้วนะครับคือรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยจริงๆมันก็ออกแนววินเทจหน่อยๆเหมือนกันนะครับก็ลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับตัวตัว เจ็ดห้าศูนย์หก หรือว่า ซี ดี เก้าร้อย เอส ที อะไรประมาณนี้คล้ายๆกันแต่ว่ามันมีความเป็น Open Back เข้ามานู่นนี่นั่นมันก็ดูมีความทันสมัยมากขึ้นเออแต่รูปลักษณ์เนี่ยการออกแบบเนี่ยผมว่ามันก็มีต้นแบบมาจากหูฟัง Studio Monitor ตัวอื่นๆของ Sony เหมือนกันนะโดยรวมเรื่องการออกแบบแล้วก็ body ของเขานะครับอ่ะทีนี้ในส่วนของสเปคอื่นๆที่น่าสนใจอะไรยังไงของเขามีอะไรอีกบ้างนะครับก็คือว่าเขาจะมีในส่วนของคุณสมบัติ ทรี ดี Spatial Audio นะครับซึ่งก็ทำให้เราสามารถที่จะรับรู้ได้นะครับว่าดนตรีอยู่ตรงไหนเสียงนี้มาจากทิศทางไหนได้แบบ ทรี ดี เลยนะครับทำให้เราได้ดื่มด่ำกับไอ้เรื่องพวกนี้ได้นะรวมไปถึงสามารถที่จะ สามารถที่จะรองรับเสียง mix เสียงแบบ วี อาร์ ได้นะครับก็คือ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับซึ่ง Sony เขาก็มีซอฟต์แวร์ของเขาเองด้วยนะครับจะเป็น สามร้อยหกสิบ Reality Audio นะครับซึ่งก็อันนี้ก็สามารถที่จะเลือกวางตำแหน่งเครื่องดนตรีนู่นนี่นั่นได้ตามใจชอบเลยนะครับทีนี้นิดนึงแล้วกันนะความเห็นของผมจากการที่ได้ลองใช้มาสักพักหนึ่งนะครับเรื่องของ physical เขาก่อนแล้วกันนะครับการใช้งานการสวมใส่นู่นนี่นั่นเป็นยังไงนะครับตอนที่ได้เอามาใส่เนี่ยนะครับก็ใช้งาน อยู่พักใหญ่ไอตัว headband ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนานุ่มนะครับใส่แล้วก็ไม่ได้กดหัวมากนะครับใช้ไปนานๆก็ไม่รู้สึกว่ามันกดหัวรวมไปถึงตัว ear pad ของเขาเนี่ยนะครับหนานุ่มดีเลยนะครับไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรมากรวมไปถึงการที่มันเป็น Open back อะแรงดันในหูอะผมรู้สึกว่ามันมันไม่เท่าตัว closed back อะเออนะครับมันรู้สึกว่ามันมันมันสบายหูกว่าสบายหูกว่าแล้วก็ได้ยินเสียงนู่นนี่นั่นมากกว่ามันมีความอึดอัดมากกว่านะครับจริงๆผมจะมีหูฟังอีกตัวหนึ่งก็คือ Sony ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม ห้า นะครับตัวนั้นก็จะเป็นหูฟังแบบที่ noise cancelling นะด้วยความที่มันมันเสียงมันมีอยู่แค่ตรงนี้เออบางทีมันก็ทำให้ใช้ไปนานๆนะตอนแรกๆที่ผมใช้ผมรู้สึกเออมันมึนเมาๆหน่อยๆนะเออนะครับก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 ารที่เป็น noise cancelling นะครับแต่ว่าตัว เอ็ม วี วัน เนี่ยคุณจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยนะครับมันจะมีความโปร่งโล่งสบายนะครับ ear pad เขาเนี่ยก็ หนานุ่มดีใช้ใช้งานได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเหงื่อออกอะไรเงี้ยมันก็อาจจะซึมไปนะครับก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เหมาะกับการใช้งานข้างนอกเท่าไหร่นะครับคือโดยรวมเนี่ยผมว่าผมใส่ได้สบายนะครับไม่ไม่ไม่ได้บีบหูมากแล้วก็ไม่ได้บีบหัวด้วยนะครับไม่ได้กดศีรษะเรานะครับทีนี้ในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับต้องบอกว่าตอนครั้งแรกที่หยิบมาใส่หูแล้วฟังเพลงฟังอะไรก็แล้วแต่นะครับผมจำได้ว่าตอนนั้นคือนั่งนั่งนั่งอยู่ในออฟฟิศเนี่ยนะครับนั่งที่โต๊ะผมแล้วก็นั่งอยู่กับหลายๆคนพอได้ลองใส่หูฟังปุ๊บเนี่ยเหมือนผมจะลั่นออกมาว่าเฮ้ยเสียงดีว่ะประมาณนี้นะครับต้องบอกว่าเสียงดีในการที่เป็นมอนิเตอร์นะครับต้องบอกงี้ก่อนเพราะว่า มันไม่ใช่หูฟังทั่วไปเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมอ่ะมีความเคยชินกับหูฟังมอนิเตอร์อยู่พอสมควรเพราะว่าของผมเองก็มีหูฟังมอนิเตอร์อยู่ สองสาม ตัวนะครับจะคุ้นชินกับเสียงที่เป็นหูฟังมอนิเตอร์อยู่พอสมควรซึ่งพอมาใส่ตัว เอ็ม วี วัน เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเสียงมันดีว่ะในเรื่องของเบสเนี่ยด้วยความที่มันเป็น Open back ใช่ไหมครับมันจะมีความไม่ไม่ไม่ได้มีมวลใหญ่มาเท่าแบบพวกหูฟังแบบ closed back อะไรเงี้ยนะครับมันจะน้อยกว่า รวมไปถึงการที่มันเป็น Open back เนี่ยนะครับผมรู้สึกว่ามันมีความสมจริงมากๆนะครับในเรื่องของ Sound Stage นะคือมันมีความกว้างมีความสมจริงนะครับยิ่งถ้าเราไปลองฟังอะไรที่แบบเป็นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยนะครับเหมือนเป็นการแสดงสดเราจะรับรู้ตำแหน่งของตัวเครื่องดนตรีของเสียงร้องนู่นนี่นั่นได้ค่อนข้างชัดนะครับนี่แหละคือคือความโดดเด่นแล้วก็ แยกเสียงได้ค่อนข้างดีนะครับได้เสียงได้ค่อนข้างดีด้วยนะก็ประมาณนี้ใน character เสียงนะครับก็เสียงค่อนข้างดีนะผมผมรู้สึกว่าผมชอบนะถ้าเราไปดูความเห็นของผู้ใช้ของคนรีวิวเมืองนอกเนี่ยจะโหจะบอกว่าอันนี้มันเสียงดีมากไม่ใช่แค่เมืองนอกนะในไทยก็เยอะนะครับที่บอกว่าโอ้เสียงดีมากนู่นนี่นั่นนะทางเมืองนอกเขาก็บอกว่านี่คือหูฟังที่จะเป็นอนาคตที่จะได้ใช้กันอีกยาวนานอะไรก็ว่ากันไปนะครับสรุปสุดท้ายนิดนึงนะครับก็อย่างที่บอกไปว่า เอ็ม วี วัน เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกงานไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะเออมันออกมาเพื่อ กลุ่มคนบางบางกลุ่มนั่นก็คือกลุ่มคนที่ทำงานในด้านเสียงนะครับ mix เสียงทำงานเสียงอะไรเงี้ยนะครับมันเกิดมาอยู่ในสตูดิโอนะครับมันก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับการที่จะเอาไปนั่งฟังเพลงเอาไปฟังเพลงข้างนอกอะไรเงี้ยนะครับฟังเพลงได้นะแต่ฟังในบ้านเพราะว่าด้วยความที่มันเกิดมาเป็นหูฟังที่ชัดเจนว่าจะเอาไปใช้ในสตูดิโอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็น ear pad หรืออะไรเงี้ยมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้จะไปอยู่ข้างนอกเลยนะครับรวมไปถึงเป็นการเป็น Open back นู่นนี่นั่นที่เสียงภายนอกที่จะลอดเข้านู่นนี่นั่นมาอะไรเงี้ยนะครับมันอาจจะไม่ได้เหมาะเท่าไหร่กับการที่จะใช้งานข้างนอกมันเหมาะกับการที่จะใช้งานข้างในเออข้างในสตูดิโอนู่นนี่นั่นมากกว่านะครับด้วยราคาด้วยการออกแบบด้วยคอนเซปต์ในการออกแบบมาเพื่อ กลุ่มคน บางกลุ่มนะก็จะเหมาะกับการใช้งานของ มืออาชีพมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าคุณอยากจะเอาไปลองฟังนะครับหรือว่าเป็นคนที่ใช้หูฟังมอนิเตอร์ฟังเพลงก็สามารถที่จะซื้อไปใช้ได้นะฟังแต่ฟังที่บ้านจะเหมาะกว่าอะไรประมาณนี้มากกว่านะครับโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Sony MDR MV วัน นะครับอ่ะสำหรับใครที่สนใจหูฟังตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปสั่งซื้อได้ใน ZoomCamera นะครับเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับกด Add to Cart นู่นนี่นั่นให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Check Out นะมันก็จะมีโค้ดขึ้นมานะครับที่ใช้ได้ของตัวนี้จริงๆก็ไม่ใช่แค่ตัวนี้นะตัวอื่นๆนะครับมันก็เด้งขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อหาได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย